สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับคลิปในวันนี้นะจะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะสำหรับชาวราศีตุลจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ อ่ะใบแรกได้ไพ่เพจนะคะไพ่เด็กขึ้นมาเลย แสดงว่าช่วงนี้เนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยอาจจะเริ่ม มีความคิดหรือมีไอเดีย บางอย่างที่อยากจะทำแต่จะมีปัญหาเรื่องเรื่องการเงินก็ได้นะคะแล้วก็หรืออาจจะมีปัญหาที่แบบ คนรอบข้างเนี่ย ไม่เห็นด้วย อืมนะรู้สึกเศร้า แปลว่าอะไรแปลว่าส่วนหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าด้วยความที่เราอาจจะเป็นเด็กด้วยก็ได้นะคะเวลาที่เราคิดอยากจะทำอะไรอุปสรรคที่ใหญ่หลวงของเด็กๆเลยนะนั่นก็คือครอบครัวเรานี่แหละ <laughs> นะคนใกล้ชิดอะส่วนใหญ่นะเพราะเขาคิดไม่เหมือนกับเราไง เราอาจจะรู้สึกว่าเรามีไอเดียที่มันน่าสนใจอะเราอยากจะทำอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละ นะคะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะมันยังหมายถึงว่าเวลาที่เรา ทำงานร่วมกับคนอื่นน่ะนะคะก็มักจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นอุปสรรคด้วยอาจจะถูก ปรามาสถูกดูถูกอะไรอย่างเงี้ยนะนอกจากจะไม่เห็นด้วยแล้วยังแบบ วิจารณ์ใช้ถ้อยคำที่อาจจะใช้ถ้อยคำที่ กระทบกับความรู้สึกของเราด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็ นะด้วยความเป็นเด็กนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะไอเดียบางอย่างเนี่ยที่เราคิดเนี่ยนะคะเราสามารถคิดได้แต่ว่าการจะทำให้มันประสบความสำเร็จแบบที่เราคิดอ่ะมันก็อาจจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คืออะไร ก็คือว่าบางครั้งเนี่ย เวลาที่มีคนอื่นเขาแบบ ไม่เห็นด้วยกับความคิดของเราเนี่ยเราเนี่ยจะทำยังไงถึงจะสามารถ ซื้อใจพวกเขาได้ อ่ะอันนี้ก็เป็นอุปสรรคแล้วก็เป็นความท้าทายในรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะข้อข้อเสียของไพ่เด็กตัวนี้นะคือความเป็นเด็กไง พอเป็นความเป็นเด็กมันจะมีความเพ้อฝันนะคะมีจินตนาการอ่ะนะคะซึ่งมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นะคะข้อดีก็คือแน่นอนว่าคุณจะได้ อะไรใหม่ๆที่มันดูท้าทายที่มันดูน่าสนใจ แต่ข้อเสียคือมันอาจจะ ตื้นเขินไปหรือเปล่าอาจจะทำให้เราแบบขาดมุมมองอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า นึกออกไหมคะมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามการที่หลายๆคนก็ไม่เห็นด้วยมันไม่ได้แปลว่าเราหมดโอกาสนะคะเพียงแต่ว่า เขาต้องการที่จะดูว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหานู่นนี่นั่นเนี่ยคุณจะแก้ไขมันได้ยังไงอ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั่นคือ คำตำหนิหรือคำ ต่อว่าหรือคำคัดค้านทัดทานอะไรพวกนี้นะคะมันก็คือสิ่งที่เขาพยายามทำให้เรามองเห็นจุดด้อย เออหรือโอกาสที่มันจะโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นหรือเหตุการณ์บางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วเราจะแก้ไขมันยังไงเพราะฉะนั้นคือถ้าเรามองว่ามันคืออุปสรรคมันก็จะเป็นอุปสรรคแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าไอเนี้ยนี่แหละ มันคือใบเบิกทางที่ดีอ่ะ มันคือโอกาส เออ โอกาสที่เราจะได้แสดงความคิดเห็นของเราให้มันแบบ หรือแสดงแบบให้เขาเห็นถึงแผนการดำเนินงาน หรือสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ย ได้มากขึ้นกว่าเดิม ได้กว้างขึ้นกว่าเดิม มันไม่ใช่แค่คำพูดที่แบบดูลอยๆอ่ะ ดูไม่มีอะไรเลย นึกออกไหมคะ ดูแบบ คือคุณต้องเข้าใจนะ เวลาที่เราจะเหมือนกับเซลล์อะ เวลาเขามาขายมันจะ sales talk คือพยายามพูด พูด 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 คือเวลาพูดมันพูดง่ายไง แต่เวลาลงมือทำมันเป็นอีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะผลักดันความคิดของเราเนี่ย สิ่งที่เราอยากทำให้มันเกิดขึ้นได้ นั่นแปลว่าคุณต้องพุชให้มากกว่านี้ เอ่อ ต้องพยายามตอบคำถามของเขาให้ได้ ต้องพยายามแบบ แก้ข้อสงสัยหรือความระแวงที่มันเกิดขึ้นกับคนอื่นน่ะ ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ มันถึงจะสามารถ คุณถึงจะสามารถแบบทำในสิ่งที่เราแบบคิดขึ้นมาได้นะ มันก็เป็นอุปสรรคแบบนึงนะคะ สิ่งที่สำคัญคือนอกจากนี้เนี่ยคุณยังได้ไพ่ตัวนี้มาอีกนะ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะคะ <laughs> มันแปลว่าอะไร นี่อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งว่าทำไม ทำไมคนอื่นเขาถึงแบบแลดูจะไม่ค่อยสนใจหรือใส่ใจ เพราะว่าอะไร อีนี่เป็นพวกจอมโปรเจกต์อะ คือแบบ <laughs> คิดใหม่ได้ตลอดอะ เดี๋ยวก็ไอ้โน่น เดี๋ยวก็ไอ้นี่ เดี๋ยวไอ้นั่น คือคิดใหม่ได้เรื่อยๆ ข้อดีของมันก็คือว่าแสดงว่าเป็นคน คนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะ เป็นคนที่มีไฟ มี passion แต่อย่างที่บอกข้อเสียไง มันมีใหม่มาเรื่อยๆอ่ะ มันใหม่ไปเรื่อยเลยนะ <laughs> เออ พอมันใหม่ไปเรื่อยแปลว่าอะไร แปลว่าพอคนอื่น พอเราถูก พอเรามีไอเดียใช่ไหม แล้วคนอื่นทัดทานขึ้นมาเนี่ย อีนี่ก็นอยละ ก็ไม่ทำต่อละใช่ไหม อ่ะ โอเค ก็แสดงว่าทุกคนเห็นว่าไม่ work ก็ไม่ทำ แล้วเราก็ไปคิดไอเดียใหม่อีกขึ้นมาอีก แล้วคนอื่นก็ไม่โอเคอีก เราก็คิดใหม่ขึ้นมาอีก นึกออกไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณคิดอันใหม่ๆไปเรื่อยๆไง แทนที่แบบจะตอบ เขาเรียก แทนที่คุณจะแบบพยายามที่จะแบบ ซื้อใจคนอื่นให้ได้อะ แต่คุณใช้วิธีคิดใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ มันก็จะทำให้ <laughs> บางคนเขาก็จะแล แลดูว่า เอ๊ะ แสดงว่าไอ้นี่มันแลดูเลื่อนลอย แต่ข้อดี แต่ข้อดีของมันก็อย่างที่บอกนะคะว่า มีร้อยไอเดีย เออ ใช่ มันต้อง มัน มันต้องโดนสักอันน่ะ <laughs> ใช่ไหม มันต้องได้สักอันสิ มันต้องมีใครสักคนที่จะมาเป็นผู้ support เรา คนผู้ร่วมลงทุนกับเราอะไรเงี้ย เนี่ย คุณอยากได้คน support คนช่วยลงทุน หรือต้องมีใครสักคนที่มันเข้าใจฉัน เออ มันต้องมีสัก มันต้องมีสักทาง เพราะฉะนั้นข้อดีของลักษณะไพ่แบบนี้คือ เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้นะคะ แล้วก็มีความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ดีมากนะคะ แต่ข้อเสียมันก็อย่างที่บอกนะคะว่ามีใหม่ไปเรื่อยก็ไม่ค่อยดี นั่นทำให้รู้สึกว่าบางทีเราเป็นคนตื้นเขินมากจนเกินไป บางครั้งเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือบางครั้งเราเองควรจะต้องรู้จักที่จะแบบ มีความคิดที่มันแบบเป็นมีความคิดการทำงานที่มันเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่า รู้ลำดับของการทำงานน่ะ คือไม่ควรที่แบบปล่อยผ่านอะไรไปง่ายๆ อย่างที่บอกนะคะ เวลาเจออุปสรรคแล้วอีนี่ก็เลิกเลย อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ แต่เวลาที่เจออุปสรรคแล้วเราต้องพยายามฟันฝ่ามันไป พยายามที่ศึกษาให้มากขึ้น พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลให้มันมากขึ้น เพื่อที่แบบจะสามารถตอบคำถามหรือข้อสงสัยของคนอื่นได้อย่างเงี้ย มันก็น่าจะดีกว่า คุณได้ไพ่ The Lover มาด้วย เพราะฉะนั้นข้อดีของไพ่ใบนี้ก็คือว่าบางครั้งเนี่ย คุณอาจจะมีคนที่แบบอย่างที่บอกไง มีคนที่คอย support คอยช่วยเหลือ คอยให้กำลังใจ สมมติว่าเวลาที่เรา fail อะ เวลาที่เรารู้สึกเหมือนกับว่ามีคนอื่นไม่ค่อยเห็นด้วย มีคนอื่นแบบทัดทานเราเยอะๆ แต่ก็ยังมีคนหนึ่งที่แบบว่าแบบ ให้กำลังใจเราอยู่อะไรประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าเป็น นี่ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึก เออ มีกำลังใจแล้วก็อยากที่จะทำอะไรต่อไปนะคะ ที่แต่ที่แน่ๆคือว่าลักษณะของไพ่จะเห็นได้ว่า คือมันเหมือนกับเด็กน้อยที่มันเริ่มทำงานเนาะ เออ เนี่ยลักษณะไพ่นะเหมือนเด็กที่เพิ่งเริ่มทำงานที่ มีความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างที่เยอะ มีไอเดียค่อนข้างที่เยอะ เริ่มมีสิ่งที่อยากจะทำอะหลายอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะยังขาดในเรื่องของ เอ่อ การคิดที่เป็นกระบวนการน่ะของของความคิดอะมันยังไม่แตกฉานสักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค่อยแบบ ยังไม่เก่งในเรื่องของการหาข้อมูลหรือการศึกษาที่มันชัดเจนนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นลักษณะไพ่ก็บ่งบอกว่ามีความเป็นเด็กค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ใดๆก็ตามแหละสิ่งที่สำคัญก็คือว่า มันทำให้เราได้รู้สึกว่าเรามี passion ค่อนข้างที่จะเยอะ ต้องการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบตรงเนี้ยมันเป็นกลายกลายเป็นแรงผลักดันไง เพราะทุกคนก็เนาะตอนเนี้ย <laughs> นะสภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ทุกคนก็ต้องพยายามคิดวิธีที่จะอยากรวยเร็วๆอ่ะเออเนี่ยอ่ะอีกข้อหนึ่งนะอยากรวยเร็วๆอยากจะมีตังค์อยากจะซื้อบ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอยากได้เยอะอะ และไอ้ความอยากตรงนี้แหละมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบไม่อยู่เฉยไม่อยู่นิ่ง แล้วก็มีไอเดียมีความคิดอยากทำเยอะแยะ แต่นะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะไอเดียคุณดีอะเยอะนะเนี่ย การเริ่มต้นอะริเริ่มของคุณค่อนข้างที่ดี แต่มันเป็นเรื่องยากที่จะทำคุณได้เก้าไม้เท้ามาเป็นอุปสรรค ข้อดีของเก้าไม้เท้าคืออะไร เป็นตัวที่บอกให้รู้ว่า อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะ <laughs> ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นไง พอไอเดียนี้ไม่ได้ อีนี่ก็หาของใหม่ คือ คือมันให้ความรู้สึกว่าเราอ่ะมีความพยายามไม่มากพอนะ มันยังไม่มากพอไง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณได้ไอเดียอะไรบางอย่าง บางทีคุณต้อง คือต้องไปให้สุดก่อนน่ะ ต้องเก็บรวบรวม คืออย่างที่บอกไงว่ากระบวนการหรือขั้นตอนในการดำเนินงานอะไรกันทำให้มันประสบความสำเร็จอ่ะ มันไม่ใช่แค่คิดเฉยๆนะ แค่คิดแล้วก็พูดออกมา มันไม่ใช่นะ มันต้องลงมือทำ ต้อง take action ต้องลองผิดลองถูกหลายๆหลายๆอย่าง ประกอบกันด้วย trial and error อะ นึกออกไหม ต้องลองผิดลองถูกก่อน ถ้าเรามัวแต่คิดอย่างเดียวอะ มันจะไม่เกิดนะคะ อันนี้คือข้อเสียที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิตเรา คือเอาแต่คิดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องลงมือทำ เวลาเจออุปสรรคก็ต้องพยายามฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้ ไม่ใช่แบบเจอคนอื่นเบรก อีนี่ถอยเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ไหวนะคะ แบบนี้มันโอกาสที่เราจะอยากจะได้หรืออยากจะเป็นในสิ่งหรือทำในสิ่งที่เราฝันให้มันเกิดขึ้นได้จริง มันก็จะยากนะคะ มันก็จะยากเข้าไปอีกนะ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะ ถ้ามีไอเดียที่ดีก็ลองทำดูก่อน นะคะ ลอง ข้ามผ่านอุปสรรคให้ได้ก่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเริ่มแบบ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ไหม มันต้องเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่พอหนึ่งปุ๊บแล้วจะไปสิบเลย อันนี้มันก็ยากนะคะ มันไม่ มัน บางคนบอกว่า เอ้ย ทำไมบางคนประสบความสำเร็จ คือคุณเห็นแต่ตอนที่เขาสำเร็จไง คุณไม่ได้เห็นว่าตอนเริ่มต้นเขาทำไงมาก่อน คุณไม่รู้ว่าเขาล้มลุกคลุกคลานมาแค่ไหนแล้ว ใช่ไหมคะ เนี่ย เวลาที่เราดูเนี่ย ชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะ คุณเห็นแต่ตอนที่เขาสำเร็จอ่ะ คุณไม่ได้ดูเหรอว่าตอนที่เขาตะเกียกตะกายกว่าจะขึ้นมาได้อ่ะ ใช่ป่ะ ทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องใช้เวลาทั้งนั้นนะ บางคนบอก เอ้ย คนนั้นเขาโชคดี คนนี้เขาโชคดี คือคุณจะหวังแต่โชคเดียวก็ไม่ได้นะ จริงนะ นะ เชื่อเถอะนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ถ้าลองไปเจาะลึกดีๆนะ ลองไปศึกษาเขาดี คุณจะรู้เลยว่าชีวิตเขาเนี่ย อาจจะบอกว่าบางคนก็โอเคแหละ อาจจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องนะ แต่ว่าเยอะมากที่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับโชคเลย มันเกี่ยวขึ้นมา มันเกิดขึ้นมาได้จากความพยายามทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้อง ต้องมีคือความพยายามนะ คุณขาดไป ต้องใช้ความพยายามให้มากกว่าเดิมนะคะ และอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ อย่างเงี้ยถึงจะมีโอกาสนะ ข้อดีของคุณเนี่ย เนี่ยมีไพ่เริ่มต้นที่ดี มีไอเดียที่ดีนะ ขาดอย่างเดียวคือลงมือทำ ขาดอย่างเดียวคือความพยายามนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีตุลทั้งหลายแหละที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สิ่งที่คุณขาดหายไปคือความพยายามและความมุ่งมั่น บางคนบอกว่าโอ้ยเขามุ่งมั่นแล้วไง ไม่เคยยอมแพ้ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งที่คุณพยายามมาคุณไปผิดทางค่ะ พยายามในสิ่งที่ผิด มันอย่างอะไรอะไรใครเป็นคนพ่อว่า พยายามผิดที่สิบปีก็ไม่รวยเลยนะ <laughs> ไอ้พวกที่มันชอบมาหลอก <laughs> นะ นิยมใช้กันนะ แต่จริงๆมันก็มีส่วนถูกนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าเรามองไป แสดงว่าสิ่งที่เราพยายามทุ่มเทไปอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่นะคะ หรือมันอาจจะหมายถึงคุณแก้ปัญหาผิดวิธีก็ได้ แก้ปัญหาผิดจุดก็ได้นะคะ บางทีของเรามันดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะขาดอะไรบางอย่างไปไง แล้วเราเอาไปพยายามทุ่มเทนู่นนี่นั่น อย่างเช่น บางร้านเนี่ย โอ้ โปรโมท ใช่ไหม โปรโมทสินค้านู่นนี่นั่น ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ได้ดูเลยว่าของตัวเองมันมีคุณภาพพอหรือเปล่า โฆษณาเกินจริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย บางทีแน่ๆว่าตอนแรกๆมันอาจจะติดตลาดเป็นของใหม่ แต่สักพักยาวๆไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คนเราเลือกก็คือรสชาติหรือคุณภาพของสินค้านั้นๆ ราคาอย่างเงี้ย ใช่ไหม ทุกคนเลือกแบบนี้ทั้งนั้นน่ะ common sense เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าธุรกิจเราประสบ มันประสบกับภาวะถดถอยหรือภาวะที่มันไม่ได้ดั่งใจ บางทีเราเองก็อาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆ เข้ามากระตุ้นนะคะ หรืออาจจะมีการทำแคมเปญ หรือมีการพัฒนา Product อะไรก็ว่าไปนะคะ บางทีคือเราก็ต้องเลือกเลือกลองลองดูว่ามันมีวิธีไหนที่จะสามารถแบบพลิกฟื้นขึ้นกลับขึ้นมาได้นะ ในเรื่องของการทำงานสำหรับพนักงานทั่วๆไปเนี่ย พนักงานประจำกินเงินเดือนทั้งหลายแหล่ก็ไม่ต่างกันนะคะ บางทีมันอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะอยากเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะ อาจจะมีเงินเก็บก้อนนึงอย่างเงี้ยได้ด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมีตังค์นะเนี่ย มีตังค์มีเงินเก็บเพียงแต่มันอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้น แล้วเราอาจจะสองจิตสองใจว่าเราจะมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองดีไหม เป็นเจ้าของกิจการดีไหมนะ เราจะสองจิตสองใจเนี่ยเห็นปะ แสดงว่าคุณคิดมานาน คุณมีไอเดียคุณอยากจะทำ ลักษณะของไพ่ถามว่าได้ไหมโอเคมันก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณจะต้องรู้จัก ธุรกิจที่คุณกำลังจะทำให้ดีซะก่อนนะคะ ก่อนที่ลงไปเป็นผู้เล่นอ่ะ เออ มีไอเดียดีก็จริง แต่อย่างที่บอกไว้ตั้งต้นนะ สิ่งที่สำคัญคือการรวบรวมข้อมูล การทำ research การดูตลาด ดูเทรนด์นะคะ ดู position ที่คุณจะไปตั้งอ่ะ เออ น่ะ มันสอดคล้องหรือเปล่า อะไรพวกนี้เป็น basic นะ เป็นข้อมูลพื้นฐานที่จริงๆแล้วจำเป็นที่จะต้องทำนะ สำหรับทุกคนที่แบบต้องการที่จะเริ่มทำธุรกิจ สำหรับคนบางคนบอก เอ้ย ไม่มีหน้าร้าน เออ ถ้าไม่มีหน้าทำออนไลน์อย่างเงี้ย คุณก็ดูว่าธุรกิจออนไลน์ตอนนี้มันเป็นยังไง คุณสามารถสู้กับค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นได้ไหม ถ้าต้องอาศัยแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเนี่ย เราแบกรับได้หรือเปล่า ก็ต้องมีการคำนวณต้นทุนแรงงาน อะไรอื่นๆเยอะแยะ รวมไปถึงว่าไอ้ของที่เราจะขายเนี่ย จะรสชาติดีไหม แข่งกับคนอื่นได้ไหม คุณภาพโอเคไหม คือมันพวกนี้มันเป็นล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นที่จะต้องศึกษานะคะ แล้วจำเป็นที่ต้องรวบรวม เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีสตุ้งสตางค์มากมายเนี่ย ให้มาถลุงเล่นน่ะ ไม่ได้มีสายป่านยาวๆอย่างเงี้ย เออ หรือไม่มีใครคอยหนุนหลัง คอย support คอยช่วยอย่างเงี้ย บางทีตรงเนี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราก็ต้องทดแทนด้วยการใช้ข้อมูลน่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย ต้องทดแทนข้อมูลให้ได้ซะก่อน นะคะ ก่อนที่จะทำอะไรนะคะ แล้วเมื่อทุกอย่างมันพร้อมเราค่อยเริ่มก็ได้ นะคะ มันไม่สายหรอกนะ ไอเดียมีก็จริง แต่ว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญมากสุดคือข้อมูลนะ ข้อมูลนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆในยุคปัจจุบันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานจะเห็นได้ว่างานเนี่ยมีไอเดียเยอะนะ ไอเดียเยอะอยากทำอะไรนู่นนี่นั่นเยอะ แต่ติดปัญหาเรื่องเงินเท่านั้นเองนะคะ แต่ถามว่าจนไม่ใช่จนหรอก แต่ว่าเรื่องการลงทุนก็เป็นอีกหนึ่ง หนทางอะที่เริ่มได้ แต่ก็ต้องคิดทบทวนให้ให้รอบคอบเท่านั้นเอง ต้องวางแผนให้ดีนะคะ รวบรวมข้อมูลให้ดีแบบนี้มันก็ช่วยให้แบบสิ่งที่เราอยากจะทำมันเกิดขึ้นได้นะคะ เกิดขึ้นได้ดีนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แย่นะที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะ ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเราต้องระมัดระวังแล้วก็ทำทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเท่านั้นเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้นะ แต่ต้องพยายามอะ อุปสรรคค่อนข้างที่เยอะพอสมควรนะ ค่อนข้างที่เยอะนะอ่ะทีนี้ใครที่กำลังมองหางานใหม่มีโอกาสที่จะได้แล้วกันเรื่องการงาน ในช่วงนี้มีคนคอยช่วยนะ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคนใกล้ชิดเข้าช่วยแนะนำได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ในช่วงนี้อยากจะเปลี่ยนงานอย่างนี้ได้นะคะ ได้ได้ดีด้วยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะแบบพูดเรื่องการงานกันเยอะพอสมควร เรื่องความรักความสัมพันธ์คนโสดนะคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอเยอะเลยอู้ยมีไพ่เริ่มต้นมาตั้งสามใบมีไพ่ The Lovers เข้ามาอีก เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคนที่ตัวเองแบบสนใจเนี่ยหรือคนที่เขาสนใจเราเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเอ่อมีมาเรื่อยๆนะคะไม่ขาดหรอก แต่อยู่ที่ตัวเรามากกว่า เราอาจจะต้องการสเปคค่อนข้างที่จะสูงคุณท่านได้คิงเลย นั่นแปลว่าคุณต้องการคนที่จะมาเป็นคู่เนี่ย ตั้งเป้าไว้สูงมาก perfect man perfect woman อะไรประมาณนี้รูปร่างหน้าตาฐานะ ทางสังคมหน้าที่อุ๊ยทุกอย่างต้องเพียบพร้อมอะนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะได้ แต่ไอ้การที่เราตั้ง position เอาไว้สูงเนี่ยนะนะคะมันก็เป็นเรื่องยากที่จะได้เจอนะเออเป็นเรื่องยากนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เราเจอเนี่ยมันมักจะอยู่ในวัยที่ไล่เลี่ยหรือใกล้เคียงกันกับเรา แต่ไอ้ position ที่เราอยากจะได้ หรือคนที่เราอยากจะได้เนี่ยมันบ่งบอกถึงคนที่มีอายุพอสมควรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาพัวพันเพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดนะคะสำหรับเด็กน้อยทั้งหลายแหละที่ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงวัยกลางคนที่มีฐานะที่ดีดีอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะว่าเขามีภรรยาหรือยังนะคะ <laughs> นะเพราะถ้าเกิดว่าเขามีภรรยาแล้วแล้วก็คาดหวังแบบเขาเรียกอะไรเอาความเด็กเข้าสู้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณอาจจะคิดผิดนะเออเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตรงจุดนี้แล้วกันนะเรื่องของความรักเรามีโอกาสเลือกนะเรามีโอกาสที่จะเลือกยังมีโอกาสให้เลือกเยอะนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะคะอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอะไรคืออย่าดูคนแค่ภายนอกอ่ะใช้คำนี้ดีกว่านะอย่าดูแค่เปลือกนอกอย่าดูแค่ภายนอกบางคนนี่แบบอุ้ยดูเหมือนโสดนะแต่จริงๆแม่งมีเมียอยู่แล้วอ่ะเข้าใจปะเออบางคนเนี่ยข้างนอกเดี๋ยวดูดีแต่ว่าข้างในมันไม่ใช่อ่ะเขาอาจจะเห็นเราแบบน่าเอ็นดูก็ได้เข้าใจไหมด้วยความน่าเอ็นดูว่าเข้ามาเจาะแจ๊ะเข้ามาจี้จ้ากับเราเฉยๆอ่ะแต่ว่ามันไม่มีไพ่ใบไหนที่บอกว่ามันจะ continue ได้ถึงแม้ว่าจะมีไพ่ The Lover ก็ตามนะตรงเนี้ยนะแต่มันมีไพ่อีหนึ่งมาตามไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้อเสียนะคะนั่นแปลว่าอะไรความรักของคุณเนี่ยนะคะมันจะมีคนเข้าออกในชีวิตของคุณน่ะเรื่อยๆแต่ยังไม่มีอะไรที่มันแบบมั่นคงเออมั่นคงถาวรมันยังไม่มีเราอะอยากได้แต่ยังไม่มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือโสดก็ยังคงสรุปง่ายๆโสดก็ยังโสดอยู่นะคะแต่ว่ามีคนที่ชอบก็คุยได้ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆดีกว่าคนบางคนที่คุณอยากจะได้จริงๆมันไม่ได้นะคะมันเป็นเรื่องยากนะแหมพูดเหมือนตัดกำลังใจเลยแต่ว่าจริงๆแล้วคือให้สิ่งที่สำคัญนะเวลาที่จะชอบใครก็ดูเขาให้ลึกๆ <laughs> ใช้คำนี้กันนะดูให้ลึกๆดูให้ถึงเนื้อแท้เอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยไปต่อแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็คือตัดใจอย่างนั้นจะดีกว่าคือตัดใจตอนนี้ยังดีกว่านะดีกว่าไปตัดโอ้โหเสียเวลากับคนเยอะแยะนึกออกไหมตัดใจตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเศร้าเลยคุณมีผ้าห้าถ้วยไงอาจจะรู้สึกเศร้าเสียใจแหมคนนี้แบบน่าเสียดายอ่ะแบบ perfect เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ไงเออนะนั่นแหละไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะอย่าฝืน นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดก็ระมัดระวังเรื่องการมี เอ่อ เรื่องการชอบคนเฉพาะแบบ เปลือกอะ เออ ถ้าคุณชอบแค่เปลือกคุณก็จะได้แค่เปลือกนะคะ แต่ถ้าคุณชอบคนที่จริงใจ คนที่จริงใจก็จะเข้ามาหาเรานะคะ อ่ะ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะ สำหรับคนที่มีแฟนเนี่ยนะ มีไพ่เด็กขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ แต่ไม่มีไพ่นี้ขึ้นมาก็ สำหรับบางคู่นะที่มีแฟนน่ะ คือโอกาสคืออยากอาจจะอยากมีลูกนะ แต่ว่ามีลูกไม่ได้เนี่ยเห็นไหม มีไพ่ควีนขึ้นมา แสดงว่าสำหรับบางคนก็คือมีลูกยาก คือมีลูกยากนี่มันหนักไปทางผู้หญิง ผู้หญิงมันขึ้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นที่ผู้หญิงด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของวัยที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ย โอกาสในการที่อาจจะมีอุปสรรคหลายอย่างนะ ในเรื่องของของการตั้งครรภ์เนี่ย หนึ่งคืออายุ อันที่สองคือสุขภาพนะคะ อาจจะมีมีปัญหาทางด้านสุขภาพที่ทำให้เราแบบตั้งครรภ์ได้ยากด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีลูกเนี่ย ก็ต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเอานะ จริงๆแล้วเนี่ย ไปพร้อมกับแฟนนะ ไม่ได้อย่าไปคนเดียว ถ้าอยากมีก็ต้องไป ถามว่ามีโอกาสไหม มีนะ มีโอกาสที่คุณจะได้ลูก ถึงแม้ว่ามันจะยากนะ แต่มีโอกาสที่จะได้นะ ตรงเนี้ย ขึ้นมาสองใบ นะคะ มีโอกาสที่ บางคนอาจจะเอาลูกแฝดเลยก็ได้นะ เหมือนกับเวลาที่คุณไปทำกิฟต์ทำอะไร เดี๋ยวนี้มันมีหลายอย่างนะ เทคโนโลยี ไม่อยากจะพูดถึงกิฟต์อะ มันยังมี มันมีหลายอย่าง มีหลายวิธีนะ ซึ่งมันก็เหมาะกับคนคนนั้นน่ะ เออ ก็เหมาะ แต่แต่ละคนไม่เหมือนกันไง นะคะ เพราะฉะนั้นไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญง่ายที่สุดนะ แล้วบางคนเนี่ยก็ทำแล้วเอาลูกแฝดเลยก็ได้นะสำหรับบางคน <laughs> ขอลูกแฝดเลยอะไรเงี้ย เออ ทำทีเดียวให้มันคุ้มนะ แฝดสองแฝดสามว่าไปนะคะ ก็นั่นแหละไปปรึกษาหมอดีที่สุดนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ จะเห็นได้ว่าคือไพ่เนี่ยขึ้น มันเหมือนกับเราอยากจะมีลูกเยอะๆ แต่เรามีไม่ได้ อยากจะมีทายาทสืบสกุลอะไรอย่างเงี้ย มันจะเน้นไปเรื่องเรื่องนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครบางคนบอก เอ้ย เรามีปัญหาอื่นๆ เรื่องของรักอะไร มัน มันยังไม่ค่อยมีนะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าเรื่องของเซ็กส์ เรื่องของความผูกพันน่ะเนี่ย เนี่ย การมี การมี เนี่ย การมีเซ็กส์นี่แหละ มันลดน้อยถอยลงไปนะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะด้วย ด้วยวัยด้วยก็ได้ หรืออาจจะด้วยความที่แบบซึมเศร้าหรือความเสียใจอะไรบางอย่าง มันก็เลยทำให้ อ่า เรื่องความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่มันค่อนข้างที่จะน้อย หรือแทบจะไม่มีเลยเนี่ยสำหรับบางคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักนะคะ เวลาที่มีปัญหาในเรื่องของด้านจิตใจเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่พูดยากมากและเยียวยาได้กันได้ยากนะ แล้วต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีประสบปัญหาในเรื่องของอารมณ์เนี่ย อารมณ์ที่มันแบบดิ่งด้วยเรื่องเหตุผลกลใดอะไรใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ คนที่ใกล้ชิดกับเราเนี่ย เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆที่จะเป็นคนคอย support หรือคอยเยียวยาในเรื่องของการให้กำลังใจ นะคะ ซึ่งเวลาที่เราบอกว่าคนใกล้ชิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่แฟนอย่างเดียวนะ มันอาจจะหมายถึงพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนก็ได้ นะ ที่จะมาคอยช่วย support ตรงนี้ให้กำลังใจกันเยอะๆ ซึ่งนั่นรวมไปถึงว่าเราอาจจะมีเพื่อนที่อยู่ในสภาวะ อย่างนี้อยู่แล้วก็ได้ เราอาจจะต้องเป็นคน support ด้วยก็ได้นะ ไม่ใช่เฉพาะตัวเรา แต่หมายถึงว่าเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายไป support ไปช่วยเหลือคนอื่นดูด้วย นอกจากเราต้องการแล้วบางทีเพื่อนเราก็อาจจะต้องการด้วย เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ วิธีการเยียวยาที่ดีที่สุดการให้กำลังใจกัน การอยู่กัน การอยู่ด้วยกัน การใกล้ชิด แล้วก็การพูดคุย การเปิดใจอะไรพวกนี้นะคะ จะเป็นตัวประสาน ที่ดีที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยืนยาวต่อไปได้ นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรนะ สิ่งที่สำคัญคือเราต้อง แชร์ความรู้สึกกับคนที่เรารัก นอกจากนี้นะไอ้คนที่รักเนี่ยมันก็ต้องรู้จักสังเกตสังกาสักนิดนึงนะ ว่า <laughs> ว่าณตอนนั้นเนี่ย แฟนเราเขารู้สึกยังไง เขาเป็นอะไรหรือเปล่า เขามีปัญหาอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ต้องเข้ามาพูดคุยกันสักนิดนึงนะ เรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่างเนี่ยเขาก็ บางคนเวลาที่คนที่แบบจิตตกหรือดิ่งกับอารมณ์หรือความรู้สึกเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ค่อยอยากพูดนะ แต่เราก็ต้องมีเขาอะไรต้องรู้จักสังเกตอะแล้วก็ต้องแบบเข้ามา เข้าหามากกว่าเลยเนี่ยนะเดี๋ยวมันมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องของภามีภาวะทางด้านอารมณ์ค่อนข้างที่จะเยอะ อืมความ แล้วก็ความเครียดหรือความกังวลใจหรือความรู้สึก คือมันต้องมีอะไรบางอย่างอะที่ทำให้คุณรู้สึกอาจจะมีปัญหาเรื่องกับที่บ้าน อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องการงานเนี่ย เพราะไอ้สิบเหรียญถ้ามันเป็นอุปสรรคของคุณน่ะมันทำให้คุณรู้สึกเศร้าไง เพราะฉะนั้นคืออาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้ อาจจะมีเรื่องของเงินก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวที่ทำให้เรารู้สึก เศร้าอยู่อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณยังเศร้าอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลามันก็ มันสุดท้ายแล้วถ้าไม่สามารถแก้ไขตรงนี้ได้ มันกระทบกับความสัมพันธ์ของในในชีวิตเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังกระทบกับคนอื่นๆด้วยค่อนข้างที่เยอะนะ ใดๆก็ตามก็อยากให้เราแบบ เขาเรียกอะไรอะใช้ ใช้ชีวิตในในในแบบ อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะ นะคะ อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง บางครั้งความรู้สึกเศร้าหรือเสียใจอะไรที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยนะคะ เราต้องคิดเสมอว่าเรื่องทุกอย่างมันผ่านไปแล้วนะ คุณอย่ามองแต่ อย่ามองแต่สิ่งที่ ที่มันมันทำให้เราผิดหวังหรือทำให้เราเสียใจอะ เหมือนกับคุณกำลังจมอยู่ความผิดหวังอะนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเรายังจมอยู่กับความรู้สึกเศร้าเสียใจความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะไปต่อไม่ได้เลย นะ เราจะ move on ไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ถือซะว่าเรื่องพวกนี้มันผ่านไปแล้วนะ เราทำอะไรมันไม่ได้แล้ว เราแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เราสามารถที่เริ่มต้นใหม่ได้เนี่ย ไพ่เริ่มต้นคุณเยอะมากนะคะ เราสามารถที่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นะคะ แล้วก็ ทำให้แบบ ความผิดพลาดอะไรใดๆก็ตามเนี่ย ให้มันเป็นบทเรียน สำหรับตัวเรา นะคะ แล้วอย่าไปทำซ้ำ อีก นะจ๊ะ เออ นะ ต้องรู้จักเรียนรู้กับความผิดพลาดของตัวเองด้วยนะคะ อย่าทำซ้ำ อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใช้ชีวิตที่มันดีขึ้นกว่าเดิมอะ มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ